ปืนจริงปืนปลอมหรือยังไงอะไรอธิบายดิ
หลวงพี่ยอมรับนะว่าเป็นปืนของหลวงพี่เอง
ใจนิ่มดี ซื้อมาเท่าไหร่นะหลวงพี่ไอทิศ
ตรวจสอบเลยนะพี่นะเอาถ่ายรูปเลยถ่ายรูปหน่อย
เอา พระอะไรพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะ
โอ้ยตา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 ยเอา
เอาเดี๋ยวค่อยออกมาปืนจริงปืนปลอมหรือยังไงอะไรอธิบายดิ
ไม่ใช่ละ
วางเอาแม็กออก
เฮ้ยเอามาใกล้ๆนี่เนี่ยมาถ่ายรูปเอามานี่เอาเก้าอี้ลากมันนี่แล้วให้คนถ่ายตรงนี้
หมดหรือยังหลวงพี่
ไม่เอาเก้าอี้มาลากมาตั้งนี่เลยแล้วก็เอาออกมาแล้วเนี่ยให้อยู่ในกล้องให้อยู่ในกล้องให้อยู่ในกล้อง
ดึงกระเป๋าดึงอะไรออกให้หมดดึงแม็กออกมา
ดูไหม
ให้อยู่ในกล้อง
สไลด์ออก
พระพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้
ให้อยู่ในกล้อง
เอามาทำไมหลวงพี่ เราเป็นพระเราต้องไอ้นี่แล้วนะสละทาง
ปืนมีทะเบียนไหมหลวงพี่
กิเลสทางโลกทางอะไรเลย
กัญชาเหรอเอากัญชาไม่เป็นไรไม่ผิดกฎหมาย
เอาแล้ว
เราเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วที่วัดน้อยนอกเนี่ยหลวงพี่กลางมาก
เอากล้องแป๊บนึง
แต่นี่หลวงพี่ยืนให้ผมแป๊บนึง
อันนี้มีอะไรนี่กล่องไม่เฉยนะนี่กล่องไม่เฉย นี่กล่องไม่เฉย
เอารูปออกมาก่อนเดี๋ยว เข้าในแม็กอีกลำบากเราจะวัด
จะให้การหรือไม่ให้การเป็นสิทธิ์ของเรานะคำให้การของเราจะใช้ยันเรา
มีสิทธิ์ที่จะพบญาติ
ยันเรา
หลวงพี่เอานี่กันเลย
ในศาล เข้าใจไหม
ที่ในกุฏิเนี่ยมันมีเหลืออีกกระบอกหนึ่งใครของใครของใครฝากไว้
ไม่มีครับ
มันมีกระบอกหนึ่ง
ในกุฏิมีอะไรบ้าง
เอาเลยเดี๋ยวผมไปที่นู่น
มีอะไรบ้างในกุฏิ
ไม่มีครับผมขออย่าให้พระอาจารย์เดือดร้อนเลยได้ไหมครับแต่ไม่มีจริงๆครับ
เดี๋ยวย่องเข้าไปเดี๋ยวก่อนจะทำดีๆเราก็จะย่องเข้าไปให้
มี
ครับ
แต่บอกก่อนนะในกุฏิมีอะไรบ้างก่อน
ไม่มีครับ
ยาเสพติดมีไหม
ไม่มีครับ
ห้องข้างมีไหม
ไม่มีครับ
เอา
กัญชาไม่ผิดกฎหมาย
อ้างว่าเราจะอยากมา
ขโมยมา
ไม่ใช่ผมไปนี่รู้จักกันเฉยๆครับ
ใช่เหรอ
อะไรครับ
ใช่หรือเปล่าเขาเป็นคนคุย
ใช่
เราพูดไปอย่างนั้นมันก็อันตราย
หนึ่งไงเข้าใจปะ ให้ญาติมาถามดูผมก็ไม่
ปืนเนี้ยเดิมทีเนี่ยอยู่ที่ห้องพัก ที่เอื้ออาทร
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้เราจะคืนห้องไปเพราะหลวงพี่จะสึกไม่บวชเหรอ
จะบวชไม่สึกแล้วครับ
อ่า
ครับ
อ๋อจะ
ผมก็เลย
บวชไม่สึก
ทีนี้เขาก็เลยเขาก็โทรมาถามผมหลายวันแล้วว่าจะเข้าไปเก็บของที่ห้องได้หรือยัง ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเข้าไปเก็บวันนี้ครับ ผมก็เก็บอะไรเรียบร้อยเสร็จ ผมก็เอาเนี้ยมาเดี๋ยวกะว่าให้น้องมาเอาไปแค่นั้นเองครับ เพราะว่าผมก็ตั้งใจจะบวชยาวๆอยู่แล้ว
อืม แล้วเมื่อกี้ตำรวจไปเจอหลวงพี่ที่ไหนอ่ะ
เจออยู่ตรงที่เอกพนาครับ
เทพนาถ
ใช่ครับ
โลตัส
เออโลตัสครับ
โลตัสแครายที่ล้างรถ
อ๋อ แล้วหลวงพี่เข้าไปในห้างทำไมอ่ะ
ไม่ได้ในห้างครับ
ล้างรถ
ร้านล้างรถ
อ๋อก็คือในลานจอดรถห้างอะนะ
ใช่ครับ
เป็นปืนใครอ่ะหลวงพี่
ปืนผมครับ
ปืนผม พกเอาไปไหนอ่ะ
ผมเอาไปคือว่าที่บ้าน ไม่ได้อยู่แล้วครับ
เพราะปืนตัวนี้มันแค่เพราะปืนตัวนี้มันต้อง
ที่บ้านไม่อยู่แล้วผมก็เลยเอามาเก็บไว้ครับ เพราะว่าจะคืนห้องเจ้าของเก่าครับ
อ๋อก็เลยมาเก็บไว้ที่วัด
เอามาเก็บไว้ที่ตัวเลยไว้ให้ฝากน้องครับแต่ก็มากลางทางก่อน
อ๋อ เป็นปืนของเราเองปะ
ครับ
มีตั้งแต่สมัยไหนนานแล้วเหรอก่อนบวชใช่ไหม
สักพักหนึ่งครับใช่ครับ
ซื้อมาหลวงพี่
ซื้อมาครับ
เท่าไหร่อ่ะ
30,000 ครับ
30,000หลวงพี่ยอมรับนะว่าเป็นปืนของหลวงพี่เอง
ครับ
แล้วหลวงพี่บวชมากี่พรรษาแล้วอ่ะ
จะพรรษาเนี่ยครับอีกไม่กี่วันนะครับ
ไม่มีทะเบียนนะหลวงพี่
อ๋อไม่กี่วันนี้จะพรรษาแล้วใช่ไหม หลวงพี่ ไม่กี่วันก็จะพรรษาแล้วใช่ไหม
ครับ
มันจะเรียกประจำปืน
ผมไม่ได้พกไว้ในกล่อง
ผมเขียนเลย
นักประปาม ไม่ได้
ทางไม่ได้
ปืนพกสั้น
ไม่ใช่วอเตอร์แล้วมันเขียนเป็นยี่ห้อโค้งยี่ห้อ
บาวนิ่ง
บาวนิ่งไปแล้ว
อันนี้บาวนิ่ง ใช่ไหม
ครับ
ลำใจนิ่มดีซื้อมาเท่าไหร่นะหลวงพี่ไอทิศ
30,000 กว่า
30,000 กว่า
เฮ้ย แหม
ขอร้องเขาไม่อยากไปศึกที่วัด เพราะว่าอยู่ที่วัดก็ไม่ได้พระเกเรไง รับประกันตัวไงก็ว่ากัน
ปืนได้มาไง
ปืน ผมตั้งนานนะครับ
ทำไมแต่งทองด้วยอ่ะ
อันเขาเป็นเจ้าของเก่าที่ผมเขาบอกว่ามีทะเบียนผมเขาก็ชุบมาให้อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
ผมทำเองไม่เป็นครับ
เหรอ แล้วเก็บไปกี่คนแล้ว
เดี๋ยวขวา
ไม่เคยครับ
แล้วขวาเข้าไป
พกไว้เฉยเหรอ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ